EFM on TV.
สุขสันต์วันปีใหม่นะคะสำหรับแฟนๆ EFM นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ร่ำรวยขอให้เป็นปีใหม่ที่ ดีในทุกๆด้าน ใครที่ฟัง EFM ก็ขอให้รวยๆ มากขึ้นค่ะ
กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายแล้วค่ะกับ EFM on TV นะคะ
อัปเดตกันหน่อยดีกว่าพี่นาค่ะเมื่อต้นชั่วโมงเราอัปเดตเรื่องราวของการบวชแบบมอญของอาเปียกพิสารล่าสุดค่ะพี่เอ๋อัชราทองเทพจำได้ไหม
อดีตรองอันดับหนึ่งมิสทีนไทยแลนด์
หรือใครจำไม่ได้จำอีเอื้ออีอ้ายได้หรือเปล่า
ปลาบูทอง
ล่อนรำให้แม่อยู่ริมเขื่อน
<laughs> แม่จ๋าแม่อยู่ไหนจ๋าอย่างเงี้ยเหรอ
ริมตลิ่ง บัดนี้นะคะพี่เอ๋นะคะซึ่งเป็นอดีตนางเอกที่โด่งดังแล้วก็เคยมีปัญหาเรื่องการทำค่ายมวยคุณโตโน่นะคะแล้วก็เรื่องราวของโรคที่ลุมเล้าเธออยู่นะคะนั่นก็คือโรค
ใช่
SLE คือโรคเดียวกับคุณแม่พึ่งพุ่มพวงนั่นเองนะคะล่าสุดเนี่ยพี่เอ๋หายว่ะ
ใช่ค่ะ
แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าพี่เอ๋เนี่ยหันหน้าเข้าหาทางธรรมนะคะแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะคะใช้ธรรมะเข้าช่วยได้หลายๆอย่างเลยทำให้นะคะตอนนี้อาการค่อนข้างดีขึ้นแล้วล่าสุดนะคะก็ข่าวของพี่เอ๋เนี่ยก็ได้สมัครเรียนหลักสูตรปริญญาโทสันติศึกษาค่ะที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยก็เปิดค่ายมวยเปิดจริงจังด้วยนะแล้วก็เปิดคนเดียวด้วยใช้ชื่อว่าอัชรายิมด้วยนะคะแล้วก็มีนักมวยไปฝึกอยู่ในค่ายของเธอเนี่ยเยอะพอสมควรเลย
ค่ะ ค่ะในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะใน
ค่ะ
Facebook ที่ชื่อว่าเมธิการทองสมิทธิพัฒน์เนี่ยนะคะเข้าใจว่าของคุณเออัชราเนี่ยแหละมีการเปลี่ยนชื่อแล้วก็นามสกุลใหม่ค่ะก็ได้โพสต์ข้อความแล้วก็รูปภาพใหม่ความว่าหากเอจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินพ่อแม่ครูอาจารย์พระอรหันต์ทุกพระองค์พระสงฆ์เจ้าท่านทั้งหลายพี่ๆน้องๆตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรทุกตัวตนจะด้วยกายวาจาใจขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่เอด้วยนะคะทีนี้เนี่ยพออ่านข้อความแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะก็ทีนี้คนเลยเขาบอกเอ๊ะเป็นเพราะอะไรเอาสุดท้ายก็เลยมารู้ข่าวว่าก็คือพี่เอหันหน้าเข้าไปสู่ทางธรรมนะคะก็โดยการบวชเป็นชี
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ทางทีมงานของเราเนี่ยนะคะต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะให้พี่เอผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆไปแล้วนะคะแล้วก็สึกออกมาแล้วขอให้เจอแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยแล้วกันค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมมาถึงข่าวสุดท้ายในชั่วโมงนี้กันบ้างนะคะก็มีข่าวของพี่เจเจตรินบ้างเป็นคุณพ่อลูก4แล้วนะคะแต่ว่าเขาวันนั้นล่าสุดรู้สึกว่าภาพใน IG ของพี่เจค่ะมีการโพสต์ภาพรูปลูกทั้ง4คนน่ารักมากเริ่มจากมีเจด้าเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรนะคะแต่ว่าประเด็นหลักเนี่ยอยู่ที่ว่าคอมเมนต์ใต้ภาพมากกว่าค่ะมีคนคอมเมนต์ว่าอะไรรู้ไหม
อืม
ลูกเยอะเป็นภาระลำบาก
แกจะไปยุ่งอะไรกับเขา
นั่นน่ะสิ ก็มีคนคอมเมนต์แบบนี้ใต้ภาพก็เลยเป็นข่าวเกิดขึ้น เราต้องไปถามพี่เจสักนิดนึงค่ะว่ารู้สึกยังไงปรี๊ดแตกกับคอมเมนต์นี้บ้างหรือเปล่า เดี๋ยวไปถามพี่เจกันด้วยนะคะ
อ่ะถามพี่ด้าจะปรี๊ดไหมล่ะ
ก็อาจจะปรี๊ดนิดนึงอะว่าแบบเฮ้ยเกี่ยวอะไรวะ
ก็นั่นไง เดี๋ยวไปรอดูว่าพี่เจตอบว่ายังไงนะคะแล้วก็ใกล้ถึงช่วงปีใหม่แบบนี้เนี่ยลูกเยอะขนาดนี้เนี่ยจะขนครอบครัวกันไปฉลองปีใหม่กันที่ไหนหรือเปล่าและรวมถึงวันที่4มกราคมที่จะถึงเนี่ยนะคะเป็นวันเกิดของศรีภรรยาอย่างพี่ปิ่นเกตมณีด้วยนะคะพี่เจมีอะไรเซอร์ไพรส์เมียหรือเปล่าจ๊ะ
อะไรอย่างงี้ ค่ะ อืม
รวมถึงเพื่อน love สุดสนิทอย่างพี่อ่ำอมรินทร์ค่ะที่ตอนนี้ดูค่อนข้างจะมีปัญหาชีวิตพอสมควรแหละได้ข่าวอะเมาส์มาพี่ดาเขาบอกว่าพี่อ่ำเนี่ยแอบมาสะกิดพี่เจบอกเจเจขอยืมตังค์หน่อยสิ
ค่ะ เออ
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าอันนี้เขาเมาส์กันมาด้วยนะคะต้องถามพี่เจสักนิดนึงว่ามีการให้กำลังใจหรือมีการยื่นมือไปช่วยเหลือพี่อ่ำในเรื่องของการปรึกษาปัญหาครอบครัวอะไรยังไงบ้างให้พี่เจตอบคำถามรัวๆเลยค่ะ
ค่ะ
เรื่องกรณีคุณอ่ำเพื่อนผมกับจอยอย่างเงี้ยไม่มีมาปรึกษาว่าฉันจะยังไงเธอจะยังไงไม่มีนะอันนี้แต่เราเป็นเพื่อนอยู่ข้างๆเราก็มองอยู่ห่างๆอะแหละแต่ก็รู้ว่าเขามีปัญหากันอย่างที่ได้ยินข่าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เขาไม่ปรึกษาเพราะว่านั่นเป็นเรื่องของครอบครัวเขาเราจะยุ่งไม่ได้เราจะให้คำปรึกษาจอยหรืออ่ำอะไรไม่ได้แต่ให้กำลังใจได้เราให้กำลังใจตลอดให้ใจเย็นๆใจเย็นคุยกันผมก็ไม่รู้เรื่องไม่เคยได้ยินเรื่องภาระหนี้สินอะไรของเขานะซึ่งก็ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรแต่ว่าไม่เคยมาหยิบยืมไม่เคยอะไรไม่ใช่แต่ถ้ามายืมถ้ามาคุยเราให้อยู่แล้วเพื่อนฝูงนะสำหรับอ่ำ
ตอนสัมภาษณ์พี่อ่ำก็มีแซวๆเขาว่าแบบเออพี่เจนี่คิดดอกแพงอย่างนี้
พี่เจคิดดอกแพงอ่ำ <laughs> นอกระบบด้วยอ่ำไม่คืนตีด้วย
เห็นไอจีมาบ่นว่าแบบอะไรมีลูกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออยังไง
มันก็มีผมก็คุยดราม่าเป็นวันๆของผมไปอ่ะมันก็มีคนแบบเอ้ยแหมชอบมาพูดจาแบบคนเราเขาไม่เข้าใจเวลาคนที่ไม่มีลูกอะนะแล้วก็บอกว่ามีลูกเยอะแม่งภาระมีลูกเยอะมันแบบว่าอะไรเงี้ยแต่ผมไม่คิดอย่างนั้นนะพอผมมีลูกแล้วผมรู้สึกว่าพอมีลูกแล้วแบบโหลูกผมเจด้าเจ้านายเจ้าขุนเจ้าหมูโหโคตรกำไรชีวิตมีความสุขมาก มันปลื้มอ่ะเวลาลูกทำดีลูกเรียนเก่งเจด้านี่เรียนเก่งอะไรต่ออะไรวันเกิดซื้อรถให้เลยไปถึงก็บอกเจด้าที่ให้นี่ไม่ใช่ว่าเธอแบบอายุ16แล้วเธอขับรถได้ที่อเมริกาเพราะเธอเรียนเก่งเธอเป็นเด็กดีแม่เธอบอกเธอเป็นดีแล้วเป็นเด็กฝ่ายดีเป็นเด็กฝรั่งที่มีสัมมาคารวะมาเจ้านายเด็กที่มีมารยาทมากคนโตนี่แบบมีมารยาทแบบน่ารักเนี่ยลูกผมเจ้าขุนเจ้าสมุทรทุกคนแบบเป็นเด็กดีหมดเลยทำให้เรารู้สึกการมีลูกมันเป็นความสุข คืออธิบายถ้าใครมีลูกแล้วเหมาะดูอยู่ในขณะนี้จะเข้าใจผมเลย
ต้องบอกว่าเป็นคุณพ่อลูกสี่ที่ยังดูดีมาก
เออ ใช่ทั้งบ้านนะ
เนาะยังเต้นได้อยู่เลยอะ
แล้วน้องเจ้านายนี่ทำไมโตขึ้นมันใช้ความหล่อขนาดนี้นะ
เริ่มเหมือนพี่เจแล้วเนาะ
ดีดีนะบ้านนี้คือสวยหล่อกันทั้งบ้านเลยอ่ะ
เคยอ่านสัมภาษณ์พี่เจบอกตอนนี้ต้องเริ่มแนะนำเรื่องของการคบเพื่อนของลูกแล้ว
แน่แน่แน นะคะอ่ะเปรี้ยวกันจริงๆบ้านนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนปิดรายการคุณผู้ชมขามีเรื่องราวดีๆสำหรับสาวกเกาหลี หูผึ่งฟังทางนี้ เพราะว่าเรากำลังจะแจกบัตรนะคะกับ6หนุ่มบอยแบนด์วง Wix
ใช่ ก็คือประกาศผลนะคะ เราจะประกาศผลแล้วกิจกรรมนี้นะคะ ที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตของ 6 หนุ่มบอยแบนด์วง Wix นั่นเอง ประกาศผลผ่านทาง Facebook Fanpage ของเราค่ะ เข้าไปดูได้เลยที่ EFM on TV นะคะ
ถูกต้องค่ะ วันนี้หมดเวลาของดาด้าแล้วก็อาร์ตแล้วนะคะ กับวันนี้วันจันทร์สุดท้ายของเดือนธันวาคม แล้วก็แห่งของปี 2557 อีกด้วย
ใช่ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็ยังเป็นเวลาเดิมอยู่
กลับมาเจอกันใหม่เวลาเดิมค่ะ แต่ย้ำอีกทีนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นไปค่ะ ปีหน้าเราจะมาเจอกันเร็วขึ้น 1 ชั่วโมงค่ะ ติดตาม EFM on TV ได้ตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่มตรงนะคะ
วันนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วจริง ๆ ค่ะ ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามอัปเดตข่าวบันเทิงได้ที่ค่ะ ที่ facebook.com/efmontv ค่ะ
ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ เถลิงฤทัยไว้มั่น สุขสีปีใหม่ไม้ สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิงมัน สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน
สิ่งที่ล่วงแล้วให้แล้วกันไป อย่าได้ผูกใจอาวรณ์